ขาอยู่ยังจิกอ่ะ
ตอนนี้มันสองร้อยห้าสิบซีซีนะ
แผลนี่คือแสบมาก เฮ้ย มาได้มามาได้ได้ได้ไม่ล้มปื้อสิไม่มองจอดรถเบอร์ซูขอซัดซัดทีหนึ่งได้ไหมสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กับหยกนะคะ Baiyok Strory นะคะ วันนี้หยกไม่ได้มารีวิวของนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้มีนัดกับพี่เดี่ยว พี่เดี่ยวจะเอารถมาส่งเว้ยก็คือตัวไม่บอกเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะคะ เราหายไปนานมากกับรถคันนี้ ไปดูว่ามันได้อะไรกลับมาคืนบ้างการที่เรารอคอยไปนะคะทุกคน ป่างั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลยดีกว่า ถ้าหากว่าภาพมันมืดเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าไปลงไป ก่อนที่จะไปชมคลิปกันต่อนะคะหยกก็มีเว็บเกมสนุกๆมาแนะนำนะคะแอดแปดแปดแปดเวกัสซึ่งเว็บเกมนี้นะคะ มีเกมมากมายหลากหลายเกมไว้ให้เลือกเล่นเลยนะ พร้อมทั้งยังอัปเดตเกมตลอดทุกๆเดือนเลยนะคะ สามารถเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะ จะเลือกเล่นเกมสล็อตนะคะ ตัวนี้หยกแนะนำให้ซื้อ spin นะ การซื้อ spin เนี่ยคือแบบมันเล่นง่ายมาก คือมันมีโอกาสได้โบนัสสูงสุดเลยนะคะทุกคน โปรโมชั่นต้อนรับสมาชิกใหม่ตอนนี้รับฟรีโบนัสสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน ก็ใครที่สนใจนะคะ ไม่มีอะไรทำก็ลองเข้าไปเล่นได้นะคะที่ แอทแปดแปดแปดเวกันนะคะไปชมคลิปกันต่อเลย คือกูทำกับข้าวอยู่ เข้ามาส่งของสุดยอดมากเลยค่ะ เฮ้ย อ๋อ อันนี้ล้อ ล้อ motard ของเรานะคะ อันนี้ก็ล้อเวฟ นี่นี่นี่รถอยู่นี่ นี่ไง ไม่เจอกันนาน โอ้ยเครื่องเหมือนเดิม นี่รถของเรานะคะ เอาลง เอาลงมาแบบท่อดังไหม
ยัง
ช่างบอกว่าท่อดังมาก อย่าสตาร์ทเลย ให้ช่างขับให้ดูเป็นตัวอย่าง
อืม
จะโดนไล่ออกจากหมู่บ้านเลย
เฮ้ย
ถ้าขับตอนนี้จะโดนไล่ออกจากหมู่บ้านเลย เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าเราทำอะไรมาบ้าง เพราะตรงนี้มันมืด โอ้ลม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 นี่อันนี้น้องเวฟของเราที่ห่างหายไปนาน เอาไปทำอะไรใหม่ เดี๋ยวให้พี่เดี่ยวอธิบายให้ฟัง พี่เดี่ยวได้เข้าจุดกลางเต็นท์กับเขาไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ พูดอีกทีสิเป็นอ่าแอดมินกลุ่มกลางเต็นท์วะอยากอยากรู้มากเลย เพจบ้าเพจบออะไรเป็นเดียวสี่แสนผู้ติดตาม
ดีแล้ว
โคตรสุด คนติดตามเยอะ คนติดตามเยอะบินเร็วไอ้เหงาก็มาจ้า
เนี่ยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้
นี่ เอาใช่ไหมเปลี่ยนล้อแล้วเหรอ
แล้วก็ remap ให้ใหม่
คันนี้ใช่ไหมคันนี้เปลี่ยนล้อเป็น
ใช่ สีแดงไง แล้วก็เปลี่ยนยางเพียรี่
ล้อเป็นยาง Pirelli แล้วก็ remap จูนง่ายขึ้นแล้วตัวเนี้ยตัวนี้ทำอะไรมาบ้าง
ลองขี่ดูสตาร์ทแล้วขี่ ทำข้อเบี่ยงใหม่ ติดปลอกใหม่ ทำฝาสูบใหม่ ทำคลัตช์ใหม่
เอาเป็นว่าเกือบทุกอย่างเลย
นี่เลย จะทำใหม่หมดเลย
เออคือรื้อทั้งคันไอ้ล้อที่ว่าล็อกรอบนี่คือทำได้ยัง
ลองตาดู ล็อกไว้อยู่ เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
ไม่อยากให้ขี่เกินไง
ยังไม่ปลดใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะรับ
เออสตาร์ทได้ ไม่ดังเลย ทำไมมันสดดีเลย
รถพวกนี้มันไม่ใช่ top speed นะ
เออเออเออ
ที่จะขี่แบบร้อยสองร้อยไม่ใช่ แต่รอกำลังกำลังเข้าป่า
เออ
ถ้าอยากไหลกว่านี้เราต้องลงสเตอร์เพิ่มอีกไงกำลังรถมันเยอะ ตอนนี้มันสองร้อยห้าสิบซีซีนะ เต็ม
อ่าฮะ
ไม่ขาดไม่เกิน เต็ม ตอนแรกมันไม่ถึง มันร้อยสิบกว่า
เออจะ run-in ก่อนจะเอาเข้าป่าไม่ได้เดี๋ยวมันนอก
แต่แต่ test มาแล้วในป่าก็โคตรโคตรมันเลย
ล้มไหม
ไม่ล้ม
ทำไมไม่จับสักดอก
ไม่ล้มอันนี้ก็ตัดง่ายไหลแล้วขึ้นงอแงก็ก็ก็
เออยัง ยังไม่ได้ดูคันนี้เลยปกติคันนี้มันจะ
จูนให้ใหม่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขี่นี่คืออะไรอ่ะ
ก็ใส่โช้คไง วาย เอส ไง
อ๋อเอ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 อใช่ใช่
ที่เราใส่มาไงโอ้โหไปใส่ด้วยกัน
ลืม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 ว่าไปเปลี่ยนโช้คไวเอสมาขอโทษค่ะ
เติมแก๊สเก้าห้าแล้ว
อย่างเดียวเหรอสูงต่ำกว่านี้ไม่ได้เป็นซิน
คือมันมันหาเติมง่ายสุดไงเบนซินเยอะไปรถมันจะหนาใช่
แก๊สเก้าห้าอย่างเดียวเก้าหนึ่งก็ไม่ได้เก้าหนึ่งบางไป
ก็เติมแก๊สเก้าห้าอย่างเดียว ฉุกเฉินงานฉุกเฉินแก๊สเก้าหนึ่งอ่ะถ้าไม่มีแก๊สเก้าห้าถ้าขี่แล้วรู้สึกว่ามันตึงมัน
Okay.
อืม
ต้องลงเติมใหม่ไงอันนี้มันสเตอร์เดิมโรงงานไง แล้วรถกำลังมันเยอะใช่ไหม
อืม
มันก็เลยอืด
อืม
อันนี้ยางเลยยางใหม่ใส่ยางใหม่ให้
คือยางยางตัวนั้นเป็นยางที่ใส่ motard นะตัวนั้น วิ่งบนท้องถนนอันเนี้ยคือวิ่งใน
เข้าป่า
ดินในสนามในป่าในหินพรุ่งนี้รถพวกนี้ล้มไม่เสียดายค่ะเพราะว่าอะไรไม่แพงโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้หยกจะไป test ให้ดูว่าความรู้สึกที่ทำมาเปรียบจากเดิมไหมบินก็ทำส่งมาเด้อบวกลบเอาค่าน้ำมันอะไรอ่ะ
สองสามแสนนี่แหละ
ขายบ้านขายบ้านใจนี่ขายรถใจนี่เอารถไปคืนเอารถไปคืนโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้หยกจะไปทำ top speed ให้ดูสำหรับคืนนี้หยกเขาไปทำกับข้าวว่ามันจะกลับมาจาก ป่าคอนบุรีนะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงบอกว่าสามสี่ทุ่มถึงไปโคตรนานเลยไปไป
อยากไปกางเต็นท์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้องใจเนี่ยไอไอกลุ่มกางเต็นท์ใครเป็นแอดมิน
กางเต็นท์ วี สอง แล้ววี
นั่นแหละใครใครเป็นแอดมิน
หนึ่ง มันปิดไปแล้ว ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้เขาพูดมาก็เลยลองเข้าไปดูโอ้มีแต่เต็นท์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วแม่งบิน
สนุกดีสนุกดี
บินด้วยนะที่สำคัญ
มีมีวี สอง มาแล้วตอนนี้
แล้วไม่มีสองไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ลงนะทำไม
ใช่โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เห็นเห็นหน้าเมียแล้วอยากฆ่าเมียแล้วก็ไปกางเต็นท์ใช่ไหม
ไม่มีอะไร
ไอ้มอสก็บอกไอ้มอสก็รู้จักนะ
นะ
เออกางเต็นท์พี่เลไม่รู้จักถามพี่เลเมื่อวานอะไรคือกางเต็นท์
ดังดัง เขาพูดกันเต็มนะอะไรคือกางเต็นท์กางเต็นท์
มันบอกอะไรคือกางเต็นท์อ้าวมึงไม่รู้รีเลซ่าไม่รู้
ถ้ารู้แล้วแบตหมดสองสามรอบนะวันวันหนึ่งอะ
ทำไมอ่ะใช้พลังงานเยอะ
ดูแม่งอยู่นั่นแหละดูแม่งอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้หยกขี่รีวิวให้หน่อยว่าเป็นยังไง
ปื้อสิมีหมองจอดรถเบอร์ซู รถมาหลายคืนแล้วตอนแรกเหลือคันนี้คันนั้นแล้วคันนี้
อืม
สามคันโดดเดี่ยวเดียวดายว่าทำไมรถกูน้อยจังวะแต่ก่อนมันเต็มบ้านแล้ววันนี้มาอีกโอ้โหสงสัยได้จอดรถกระบะไว้ข้างนอกไปเฮ็ดเฮ็ดอีลิ ไปไปลุยกันเลยดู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 นู่นนู่นนู่นโดนล่ามโซ่ไว้ กัดนกโทษฐานกัดนกเลยต้องโดนถูกทำโทษอ่ะนะคะทุกคนก็ต่อจากเมื่อคืนเลยก็คือที่พี่เดี่ยวเอารถมาส่งแล้ววันนี้หยกจะไป test ให้ดูว่ารถอะมันความรู้สึกเปลี่ยนไปจากเดิมไหม ลูกชายบ่อยๆแล้วทั้งเวฟแล้วก็ทั้ง ดับเบิลยู อาร์ นะคะพี่เลยังไม่ได้ test แต่หยกจะไป test ก่อนเป็นคนแรกนะทุกคนพี่เลสร้างเมมันแล้วแต่มันเลยมันไปทิปมันทิมโยกไว้บ้านไงคิดบึ้งมันไปทิปมันไปมวนอยู่ผู้เดียวไหม พูดแล้วเศร้าใจ นั่นโอเคงั้นเดี๋ยวหยกจะพาไป test test ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าแต่จะไป test ไงก็คือน่าจะขับไปคนละคันกับพี่เมย์เพราะว่าถ้าจะคนเดียวเอาไปสองคันก็คงไม่ได้นะทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หลังโครงการกันเลยเอาเลยนะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ลากูน่าวิวแต่ว่าอยู่โซนที่เขายังไม่สร้างนะคะติดถนนใหญ่ฝั่งนู้นติดแม่น้ำด้วยนี่อนาคตจะมีบ้านติดแม่น้ำตายแน่ๆกูรวยลากูน่ารวยนี่เราจะมา test เฮ้ยมันใช่เหรอวะแม่ง test test รถถนนในถนนที่เนี่ยดินแดงอย่างเงี้ยล้มมานี่คือแบบว่าหายเลยนะ <laughs> คือแบบแผลนี่คือแสบมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวหยกจะขับแป๊บนึงแล้วหยกจะมาบอกมันต่างจากอันเดิมขนาดไหนนะ เอ้าไม่ดูตามติดเฮ้ย เดี๋ยว ทำไมสตาร์ทไม่ติด
อืม
เอาเมื่อกี้ก็ยังสตาร์ทติดนี่ สตาร์ทมึงไม่ติดเฉยเลยอะ อย่ามาตัดหน้าแม่นะ มานี่มา งงอะไรของมึงแม่อะไรของมึง ดีถือว่าดีถือว่าดีจากเดิมพอสมควรเพราะว่าพี่เดี่ยวก็พี่เดี่ยวเอาไปจูนมาให้ใหม่แล้วก็ทำให้มันรันง่ายขึ้นแต่ว่าเมื่อกี้พี่เดี่ยวยกเปิดไปแล้วมันก็เนี่ย มันไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกค่ะต่อมาจะเป็น ดับเบิลยู อาร์ ตัวที่เราเพิ่งเอาไปอันนี้ล่าสุดเลย ซึ่งเมื่อกี้ตากล้องขับตากล้องขับแบบกล้าๆกลัวๆมากเดี๋ยวนี้จะให้ตากล้องขี่ข้ามหลุม <laughs> ตาย
ลงน้ำอ่ะ
เอาว่าตาย เอามันก็ขับง่ายๆแต่ว่าเอออย่าดราม่านะ safety ไม่มีเพราะว่าเราจะไม่ไม่ได้ขับเร็วคือเราจะขับพอรู้ว่า feel ก่อนหน้านี้ที่หยกขับเป็นยังไงแล้วเราก็จะมาสรุปวันนี้ว่ามันมันคนละ feel กันหรือเปล่าเด้อเพราะว่าหยกเป็นคนเอาไป test ล้อ motard เองพี่เลยังไม่ได้ขับหยกขับคนเดียวแล้วก็เอาไปซ่อมเลยคือมันสูงมากสูงมากจริงๆขาหยกยังจิกอ่ะ ท่อตดก็ดีอะครับ
นี่ขับลงนี่ครับพี่หยกบอกพี่เลียขับลงนี่ลงไปในน้ำลงไปในน้ำก็ได้ <laughs> มาแล้วครับจังหวะนี้ ตีโค้งมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบองศามาด้วยความเร็วเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง บิด ไม่ถึงนะเจ็ดสิบเมตร
มันดี <laughs> ชอบ มันดีเฮ้ย สนุกดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องให้พี่มอสเรา test นะคะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหา
พี่หยกอีกแล้วเหรอ
หลุม
มันจะล่ม
เล็กๆ
มันจะล่ม
<laughs> เดี๋ยวเราจะหาหลุมเล็กๆน้อยๆให้พี่มอสขี่ข้าม
ใช่ครับแล้วก็จะได้แผลกลับไป
<laughs> ผู้อย่าลงไปแล้วลูกเอาเลยลูกลงไปเลย อันนี้อันนี้เป็นทีมงานเรานะคะทุกคนก็จากน่าจะเคยเห็นในเอ่อช่องหยกช่องเรียนแล้ว
ครับ
เดี๋ยว ให้โอ้ไม่ไม่อยากให้มันล้มว่ะ
ใช่
ให้ขี่ไปนู่นเนี่ยขี่ไปเส้นเมื่อกี้ที่พี่ขี่ไปอ่ะจำได้ไหม
ตรงนั้นเหรอพี่
เออ
แล้วก็หมุนเนี่ยนะ
แล้วก็หมุนกลับมา
อ่า
อย่าให้ดับอย่าล้ม
ถ้าล้ม <laughs> เพิ่งเอาเพิ่งเพิ่งเอามาเมื่อวานเลยนะอันนี้นี่
<laughs> ถ้าล้มนี่ ถ้าล้มนี่ขายหน้าเลยนะ
โอ้
เฮ้ย อาร์ วัน เอ็ม ยังไม่ล้มเลย
โอ้
คันนี้ล้มได้ไม่เป็นไรสบายสบายล้มได้มันผลิตมาเพื่อล้มอยู่แล้วคันนี้
ใช่แล้วผมมาได้ดิ
ดูพี่มันพี่ก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ขับเมื่อกี้เอานะ
โอเคไปตรงนั้นใช่ไหมไปตรงนั้นแล้วก็หมุนกลับมาแล้วก็เลี้ยวกลับมา
ใช่ใช่มามาดูกันนะคะทุกคนว่าเอ่ออันนี้กูจะรอดไหมอ๋อเอาอะไรเด้อ
สูงกว่าท่อ อาร์ วัน เอ็ม เลยอ่ะ
สูงกว่า
สูงกว่าเหรอพี่
สูงกว่าครับเอาอันนี้พี่ยังไม่จิกขาขนาดนี้เลย
โอ้
ปื๊ดนี่ขนาดมอสสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะ
เจ็ดสิบสามพี่
เอาจะสามแล้ว
ใช่
ถึง ไป ไป
ไปลงลงมันจะมีเนินนิดนึงใช่ไหมที่พี่ไป
ใช่ ใช่ทำยังไงก็ได้ห้ามล้มให้ยืนให้เจอเนินนะให้ลุกขึ้น
ให้ลุกขึ้นพี่
ลุกขึ้นแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วบิดไปแต่อย่ากระแทกแรงนะ
อ่า
เออเดี๋ยวล้ม น้องมือใหม่น้องยังขับยังไม่ค่อยเก่งยังไม่มีทักษะเรื่องนี้ พูดจัดการนี่มาเร็ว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 พูดเร็วพูดเร็วพูดเร็วตายบอกมอนกูตายยังลังเลใจอยู่ตอนนี้รอดูรอดูเฮ้ยมาได้มาว่ะได้ได้ได้ไม่ล้ม ขอซัดซัดทีหนึ่งได้ไหม <laughs> มันยังไม่ใจพอ โอ้ยขับยี่สิบหนึ่งเว้ย มันลื่นอะไรอะไรมันลื่น
ไม่ตรงนั้น
มา
ตรงตรงเนินเนินดินดิน
บอกให้ลุกยืนขึ้นแล้วก็ชะโงกไปโอ้งึดไหลว่ะ เป็นไงเป็นไงขับ ดับเบิลยู อาร์ ครั้งแรกรู้สึกยังไงครับบ้างครับ
เกือบแล้วครับครั้งแรก
เกือบอะไร
เกือบล้ม
เกือบล้ม
ลื่นอ่ะมันลื่น แต่มันก็แต่แต่
ถ้าพี่เลให้ขับขึ้นเนินอย่างเงี้ยกล้าขับไหม
ขึ้นเนินเงี้ยพี่
ใช่
ผมว่าผมต้องใส่ safety เต็มตัวก่อนนะผม <laughs> ผมเคยผมเคยขับขึ้นนะ
อ่ะคิดว่าไหวไหม
โอ้ ครั้งแรกนะพี่ จับครั้งแรก
เอ้ย มอสต้องกลับไปดูคลิปนึงเว้ยเกือบชน
ยัง
X-Max อ่ะเพิ่งเอามาวันแรกเลย X-Max อีนี่กระแทกคันเร่งไปเลยจ้าเดินโนนขึ้นปื๊ดเกือบหลุดว่ะต้องกลับไปดูคลิปพี่เลอีกไม่นานเดี๋ยวพี่เลจะชวนเข้าป่า
นี่พี่หยกโชว์หน่อยเร็ว
ปื๊ดเบิ่งสุดดู
นี่ก็ได้นี่ใกล้ๆ
มันกระแทกคันเร่งยังไม่ได้ตอนนี้รถมันยัง run-in ยังไม่ครบหนึ่งร้อยกิโลนะคะเป็นพี่เลพี่เลก็ยังไม่กล้าล็อกตรงเนี้ยเพราะว่ามัน
แต่มัน แต่มันต้องบิดเยอะๆใช่ไหมพี่
ใช่
ครับพวกวิบาก
คือคือถ้ากระแทกปุ๊บลอยเลยนะ
ไม่เคยขับเลยนะ ไม่เคยขับเลยส่วนตัวไม่เคยขับวิบากเพิ่งขับครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
สูงไหม
สูงพี่สูง
เจอ Y เอยเจอ วาย แซด จะสูงกว่านี้
ไว้ถ้าสูงกว่านี้เหรอสูงกว่าอาร์
มาก
วัน นี่นะ
มากสูงกว่าคันนี้อีกเอาคือคือคนที่ขับได้คือเก่งแล้วอะ วาย แซด และอีพี่เลมันบ้ามันไปขับ วาย แซด ก่อนแล้วให้ขับคันนี้อืม
ไปขับตัวตัวที่มันตัวสูงกว่าตัวนี้
ตัวตัวท็อปก่อนแล้วก็ลงมาอันนี้มันก็เลยขับง่ายเป็นง่ายไปเลยคนบ้าเลยคนบ้าเลยคนบ้าแต่ตัวนี้เป็นเครื่องสองร้อยห้าสิบแล้วนะอันนี้ทำเครื่องมาแล้ว
อ๋อ อ้าวนี่สองร้อยห้า อ๋อทำเครื่องใหม่
ใช่ครับโอเคสำหรับหยกกับตัวนี้เอ่อที่ที่เคยขับก่อนหน้านี้นะคะการเปิดคันเร่งเปลี่ยนไป ลูกสูบเหมือนว่าเสียงมันนุ่มขึ้นสตาร์ทง่ายขึ้นไม่มีแต่ก่อนอ่ะมันจะมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเวลาสตาร์ทรถแต่ตอนนี้พอสตาร์ทปุ๊บไม่มีแล้วเฮ้ยมันจะดับเหมือนเหมือนเวฟกูไหมวะเดี๋ยวอ๋อลืมลืมลืม เนี่ย เสียงมันนุ่มขึ้นมาก อีกไม่นานจะเห็นหยกเข้าป่าพี่หมูจะพาไปฆ่าพี่เลจะพาไปฆ่าพี่ต้อมจะพาไปฆ่าแล้วแม่งไม่เคยขับกับเขาเลยแล้วเขาจะรอไหมไม่น่ารอดูทรงแล้วไม่น่ารอเอาเข้าป่าขับกลางถนนยังดีกว่าเนาะ โอเคนะคะทุกคนก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Baiyok Strory ด้วยคนที่เคยกดติดตามแล้วกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะอู้หายใจไม่ทันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย